ครับ สวัสดีครับไร่นานายพลนะครับ อันนี้เราก็มีโอกาสได้ลงมาในพื้นที่อีกครั้งนะครับ ในแต่ละครั้งที่เราลงมาก็ตามโอกาสนะครับ โอกาสที่เราจะว่างกี่วันนะครับ รอบนี้ก็ อยู่สัก 2-3 วันนะครับ มีบางรอบก็อาจจะอยู่ได้หลายวันหน่อย เป็นอาทิตย์อาจจะเป็นเดือนนะครับ ตามที่สะดวกนะครับ รอบนี้เราลงมาก็จะมาดูแลพื้นที่ปกตินะครับ ดูแลพื้นที่ดูแลต้นไม้ที่เราปลูกที่เราทำกันไว้นะครับ ก็ อันนี้เราก็จะมาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าทางเข้านะครับ ตัดหญ้าทางเข้าแล้วก็บริเวณ รอบๆพื้นที่นะครับ อันนี้เป็น หญ้าที่ขึ้นมาช่วงฝนตกนะครับ ก็หญ้านี่เราไม่ได้ฉีดยานะครับ เมื่อก่อนนะครับ พี่ๆที่ก็ทำกันไว้ก็คือ พอหญ้าขึ้นมา รกแบบนี้เขาก็จะฉีดยาพวกยา เผาไหม้ยาดูดซึมยาฆ่าหญ้าพวกนี้นะครับ แต่พอเราได้มาทำต่อ เราจะเลิกฉีดยาทุกอย่างนะครับ พวกสารพิษนะครับ เราพยายามจะลดนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราก็ปล่อยให้หญ้ามัน ขึ้นมา ปกตินะครับ เราก็ ใช้การตัดเอานะครับ ใช้การตัด เพื่อให้ ต้นหญ้าที่เราตัดนั้นลงไปคลุมพื้นดินนะครับ เพราะก่อนที่เราจะเข้ามาครับ เรามาดูพื้นที่ก็แห้งแล้ง ต้นหญ้าต้นอะไรที่โดนฉีดก็ มีสารตกค้างนะครับ สังเกตได้ที่เรามาเดินมันจะแสบๆขาหน่อยนะครับ แล้วก็พวกไส้เดือนกิ้งกือต่างๆ ก็ไม่มีเลยนะครับ อันนี้ที่เราทำแบบนี้มาได้เกือบปีแล้วก็ เริ่มมีไส้เดือน เริ่มมีกิ้งกือ มากขึ้นนะครับ เราก็ใช้วิธีการตัดหญ้าเอา แล้วก็ให้เขา สะสมเป็นปุ๋ยหมักไปในตัวนะครับ ก็พยายามจะลดครับ ลดสารพิษนะครับ แต่สารเคมีเรายังต้องใช้อยู่นะครับ เพราะว่า ปุ๋ยบางอย่างเรา ทำไม่ทันนะครับ พวกปุ๋ยหมักต่างๆ เรายังไม่มีเวลาที่จะทำ ต้นไม้บางชนิดบางต้นที่เราปลูกไว้มันต้องการปุ๋ยเราก็ยังใช้สารเคมีอยู่นะครับ สารเคมียังใช้ได้นะครับ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็ อาจจะทำจากสารเคมีซะเยอะนะครับ อย่างเช่นพวก สบู่ยาสีฟันพวกนี้ ของใช้ประจำวันของเรานะครับ ก็เป็นเคมีนะครับ ก็ถือว่าไม่อันตรายมากครับ ที่เราจะมาใช้กับ พืชของเรานะครับ แต่สารพิษนะครับ พวกยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนี่เราพยายามจะเริ่มลดนะครับ ลดลงนะครับ เพื่อจะดึงพวก วงจรชีวิตของธรรมชาติกลับคืนมานะครับ อย่างพวกไส้เดือนพวก แมลงต่างๆที่มาช่วย เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับ พื้นที่ของเรานะครับนี่ครับ เราก็ใช้วิธีตัดหญ้าเอา อันนี้ เราลงมาแต่ละครั้งนะครับเราก็ รีบนะครับต้องรีบมาทำ ตรงไหนที่เราต้องปรับปรุงต้องดูแลเราก็รีบทำแล้วก็ เพื่อจะได้มีเวลากลับไป ทำงานประจำนะครับทำ ขายของนะครับทำงานขายของที่เราทำประจำอยู่นะครับ เพื่อเป็นรายได้เป็นทุนกลับมาดูแล ต่อไปนะครับ ต้นไม้อะไรนี่เราก็ยังไม่ได้ปลูกเพิ่มนะครับเพราะว่า เท่าที่มีอยู่เราก็ยังค่อยๆดูแลไปก่อนนะครับ พี่เขาที่ ช่วยเราดูแลก็ ไม่ค่อยจะดูแล ได้ทั่วถึงเท่าไหร่นะครับ เราก็เลย ปลูกแค่นี้ก่อนนะครับ ต้นหญ้านี่นะครับก็ มันก็มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ ในการช่วย คุมหน้าดินนะครับคุมหน้าดิน ให้ชุ่มชื้นให้มี เรื่องของความ อุดมสมบูรณ์ กับระบบนิเวศนะครับ เราก็เลย ไม่อยากจะทำลายมันมากนักนะครับ นี่ครับพอตัดได้ก็ ตัดไปก่อนนะครับ แต่เครื่องตัดหญ้าที่เรา ซื้อมาเก็บไว้นะครับเก็บไว้ในพื้นที่เนี่ยไว้ ตัดหญ้าตัด วัชพืชต่างๆนะครับ ก็เครื่องตัดหญ้าตัวนี้ก็เราก็ได้ ซื้อมา ในราคา พันต้นๆนะครับเพราะว่า เราก็มือใหม่การตัดการอะไรเราก็ยังไม่ค่อย ทำไม่ค่อยเป็นนะครับเราก็เลย ซื้อของที่ ไม่แพงมากนักนะครับมา ไว้ใช้นะครับ เรามือใหม่ เราก็ใช้ของที่มันราคา ถูกๆไปก่อนนะครับ พอเราเช็คแล้วมันใช้งานได้ดีก็เราก็เลย เก็บไปใช้นะครับเดี๋ยว มีโอกาส ที่เราจะมาอยู่ประจำเลยเราก็จะได้ เก็บเงินซื้อตัวใหม่นะครับ นี่ใช้ไปนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้ก็หลังจากตัดหญ้าเราก็มาดูแลพวก ต้นไม้นะครับต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ อันนี้เป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับอายุก็ได้ประมาณ10 11 เดือนนี่ครับ ตั้งแต่เราปลูกนะครับ ดูนะครับ พื้นดิน ตรงนี้เราไม่ได้ตัดหญ้านะครับ ดินก็จะดู แล้งๆนะครับ เพราะว่า ไม่มีวัชพืชมาคุมดินนะครับ เป็นดินใหม่นะครับ เรายังไม่ได้ปรับปรุงมากนักนะครับ เราก็ได้แต่ดูแลต้นไม้เอาอันนี้ก็เอา ดินผสมปุ๋ย มาลงครับ ก็พรวนดิน ให้เขาหน่อย แล้วก็ เอาดินผสม ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ มาลงไว้ก่อน นะครับเอาดินมาเติมด้วยครับ แล้วก็หญ้าคลุมไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ละครั้งที่เราว่างนะครับ เราลงมาเราก็จะมาทำ กิจกรรมเหล่านี้นะครับ เพื่อ ครั้งต่อไปเราจะได้ มีกิจกรรมอะไรดีๆ ก็จะได้ทำต่อนะครับ ตรงนี้ที่เราทำไว้แล้วก็จะได้ เจริญเติบโตต่อไปนะครับ ก็ ฝากกด ไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับ กับทีมงานไร่นาในพลของเรานะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ ไม่พลาดกิจกรรมดีๆที่เราทำกัน ในพื้นที่นะครับ เพราะว่าเราก็ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับเกษตรนะครับ แต่เราก็อาศัยการลงมือนะครับ การลงมือทำด้วยตนเองนะครับ แล้วก็เจอปัญหาด้วยตนเอง มีปัญหาอะไรเราก็ มาแชร์คลิปแชร์วิดีโอ ให้ทุกคน ได้ดู กันนะครับว่า เราลงมือทำแล้วปัญหามันเป็นแบบนี้ ต่อไปจะแก้ไขยังไงนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ